สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเกรดกันนะฮะเคยบอกไว้แล้วใช่ไหม วงการนี้เข้าแล้วออกยากนะครับมีแต่เรื่องเสียหายทั้งนั้นแหละ <laughs> นะนะวันที่คุณซื้อรถครั้งแรก ไม่ใช่ว่าซื้อรถมาแล้วปั่นแล้วก็จบ นั่นแค่จุดนั่นคือจุดเริ่มต้นครับนะฮะเป็นจุดเริ่มต้นเดี๋ยวมันมาเรื่อยๆฮะคันสอง ไม่ใช่เป็นคันนะอะไรต่างหากอะไรต่างหากนะฮะนี่ก็สั่งมาครับเป็นล้อมาวิกนะฮะส่วนดุมเนี่ย ไม่รู้จริงๆว่าดุมของอะไรแต่ว่าเขาเป็นดุมแบริ่งอะฮะตลับลูกปืนอะไม่ใช่เรียงเม็ดอะนะครับ มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวใส่เสร็จแล้ว มาดูซิศักยภาพมันว่ายังไงแต่ว่า สัมผัสแรกที่จับล้อปุ๊บกับล้อเดิมที่เป็นล้อโรงงานเนี่ย โอ้โห น้ำหนักต่างกันเลยโอ้โหคนละเรื่องจับปุ๊บเฮ้ย <laughs> บอกว่าเฮ้ยเลยเฮ้ยโอ้โหแบบเบาอะ กับล้อโรงงานเนี่ย ล้อโรงงานนี่ล้ออลูมิเนียมนะของเดิมเนี่ยดุมวงล้อซีลวดนะฮะซีลวดสแตนเลสนะฮะวงล้ออลูมิเนียมดุมอลูมิเนียมนะฮะอันเนี้ยอันนี้ก็อลูมิเนียมเหมือนกันของมาวิกนะครับดุมก็เป็นดุมอลูมิเนียมเหมือนกันนะแต่ตลับลูกปืนก็คงต้องเป็นเหล็กอะข้างในอะนะฮะ เฮ้ยแต่เบากว่าเหลือเชื่อเลยนะฮะครั้งนี้ผมจะลดจากยางยี่สิบแปด เหลือยี่สิบสามด้วย นะฮะยี่สิบแปดเหลือยี่สิบสามด้วยลดทั้งยาง นะฮะ ลดทั้งลดน้ำหนักอะเรียกว่า ลองเปลี่ยนซิว่าจากยางใหญ่ที่มันเมื่อก่อนขี่ยางอ่าปั่นยางใหญ่มันจะนุ่มดีอะลองเฮ้ยลองลองลองยางเล็กดูซิมันมีปัญหาอะไรไหมอ่า นะครับ ก็ใช้ยางในเดิมนะฮะยางนอก มากับเขาแหละ ก็พูดง่ายๆก็ซื้อของของมือสองใน ออนไลน์มาอ่าเนี่ยพอเสร็จแล้วเป็นไง เสร็จแล้วก็ไป ดูศักยภาพมาสิ มันเป็นยังไงบ้าง
อืมดู
นะฮะดูศักยภาพกันหน่อยนะฮะพอเสร็จแล้ว
มากขึ้นนะครับดูวินเทจมากขึ้นเพราะว่ายางเล็กลง อ่ะ ทดสอบ
เริ่มการเริ่มการไปปั่น สัมผัสแรกที่เราปั่นปุ๊บเนี่ย รู้สึกก่อนเลย นะฮะ รถเบาขึ้นครับ หนึ่งหน้ายางมันเล็กลงอ่ะอ่าใช่ไหมหน้ายางเล็กลงอ่ะมันด้วยเหตุเนี้ยมันก็เบาขึ้นละอ่านะครับ สองผมว่านะพอใส่ยางเล็กๆคือจักรยานวินเทจเนี่ยใส่ยางใหญ่ไปอ่ะพวกยี่สิบแปดอะไรพวกเนี้ย ยางหลัง ยางหลังคันอ่าเส้นเดิมเนี่ยมันสามสิบสองทีเดียว <laughs> ยางหลังนี่สามสิบสองนะเออนะอันนี้ ยี่สิบสามหน้าหลังนะฮะยี่สิบสามหน้าหลังเขาให้มายี่สิบสามหน้าหลังก็ ดูแล้ว วินเทจขึ้นเยอะเลยนะยางบางๆนะฮะยาง เฟรมก็เฟรมบางๆนะครับแล้วยางเล็กๆเนี่ยเออเฮ้ยมันมันมันเข้ากันดีมันใช่แหละเออมันใช่แหละเมื่อก่อนเนี่ย ผมอยากจะขี่ยางใหญ่ปั่นยางใหญ่เพราะว่ามันจะนุ่มขึ้นไงแต่ทีนี้ ลองมาปั่นยางเล็กเนี่ย มันดีหลายอย่างแต่ว่าความนุ่มอ่ะมันกระด้างอะทีนี้เออนะได้อย่างเสียอย่างครับนะฮะมันกระด้างอ่ะเมื่อก่อนลงแบบว่าเป็นกรวดๆอะทางกรวดอะไรพวกเนี้ย ใช่ไหมฮะมันก็ กระแทกน้อยหน่อยนุ่มนะถึงใช้คำว่านุ่มสำหรับจักรยานที่ไม่มีโช้คอย่างเงี้ยถือว่าแบบมันเด้งที่ลมยางมันเด้งให้อ่ะดึงดึกอะไรเงี้ยแต่เนี้ยต่อตรงเลยปึ๊กปึ๊ก <laughs> ต่อตรงเลยเออก็เจ็บอยู่แบบไม่เจ็บหรอกแบบ กระด้างอ่ะเออมันกระด้างขึ้นอ่ะแต่เราก็ได้แบบว่า ความแบบ ความเบาของรถอ่ะชัดเจนเรื่องความเบานี่ชัดเจนเลยนะฮะน้ำหนัก ก่อนก่อนที่จะเปลี่ยนยางเนี่ยอ่าก่อนที่จะเปลี่ยนล้อเนี่ย สิบสองกิโลอะคันนี้ตอนนี้เหลือสิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดหนึ่งเนี่ยแถวแถวเนี้ยสิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดหนึ่งเนี่ยหายไปหนึ่งกิโล เอ้ย ฟีลลิ่งการปั่นคนละเรื่องนะถึงว่าเขาบอกว่าเฮ้ยไปไล่เบาไล่เบา เขาถึงได้ไล่ไงพอไล่เบาปุ๊บเนี่ย มันไหลดีกว่าหนึ่งอาจจะว่ายางเล็กลง ใช่ไหมพอยางเล็กแน่น่ะหน้าสัมผัสมันกับถนนมันน้อยลงอ่ะ ยังไงยังไงเนี่ย แบบมันก็ต้องเบาขึ้นอ่ะในการปั่นอ่ะสองน้ำหนักน้อยลงใช่ไหมอืมนะครับ มันก็เลยเบาขึ้นอีกแรงหนึ่งใช่ไหมเออมันก็ได้ไปแบบว่า ได้อย่างเสียอย่าง นะครับได้แบบว่าความนุ่มหายไปความกระด้างมาแทนแต่รถก็เบาเหมือนกับว่าปั่นได้ลื่นขึ้นอ่ะอันนี้ลื่นขึ้นชัดเจนเลยหรืออาจจะเป็นที่ดุมก็ได้ครับ นะฮะอาจจะเป็นที่ดุมก็ได้เพราะว่า มันเป็นดุมแบริ่งด้วยอ่ะเดิมมันเป็น อ่าดุมดุมเม็ดธรรมดาครับนะอันนี้เป็นดุมแบริ่งแล้ว หรือตรงนี้ด้วยหรือเปล่านะฮะหนึ่งน้ำหนักสองหน้ายางสามดุมที่มันเปลี่ยนไปทำให้รถลื่นขึ้นชัดเจนนะครับนะฮะทีนี้เรามาดูหน่อยตรงรถเขาเป็นยังไงนี่อันนี้ดุมครับนะครับ ดุมเนี่ยยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ เนี่ยใครรู้อ่ะช่วยบอกทีนี่ยี่ห้ออะไรแต่ว่าเนื้อผิวสัมผัสเขาดีนะเออนะฮะผิวแบบผิวเนียนเรียบเลยนะครับ แล้วลื่นด้วย ก่อนใส่ก็มาหมุนดูลื่นมากแล้วนะฮะอันนี้พอใส่แล้วชัดเจน นี่ ชอบจริงๆชอบจริงๆนะฮะเสือหมอบวินเทจนะผมชอบแนววินเทจจักรยานในบ้านเนี่ยแนววินเทจหมดเลยทุกคันชอบคือชอบแนวนี้ก็ซื้อแนวนี้สไตล์ใครสไตล์มันบางคนก็ชอบเสือภูเขาก็แล้วแต่ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกฮะชอบใครชอบมันน่ะนะฮะ ดุมหน้าก็ลื่นดีครับ นะฮะปลดเร็วของอ่าชิมาโน่เหมือนกันแต่ตัวยี่ห้อดุมเนี่ยผมไม่รู้ยี่ห้ออะไรแค่นั้นเองมันเป็น อ่าคนซื้อเก่าที่ผมไปซื้อเข้ามา คนนั้นก็ไม่รู้ ใครรู้บอกทีแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ